I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens.
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel อัปเดตโปรแกรม ONE Fight Night 14 ยอดฝีมือชาวไทย แท็กทีมบุกแดนสิงโต สามสิบ กันยายนนี้ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ อัปเดตโปรแกรมโค้งสุดท้ายศึก ONE Fight Night สิบสี่ ที่เหล่านักสู้หญิงแกร่งระดับชั้นแนวหน้าแท็กทีมไปลุยกันที่สิงคโปร์อินดอร์สเตเดียม ประเทศสิงคโปร์ในวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกหก โดยมีเข็มขัดแชมป์โลก ONE ถึง สาม เส้น สาม กติกาเป็นเดิมพัน โดยคู่เอกเป็นสแตมแฟร์เทคนักสู้สาวแกร่งวัย ยี่สิบห้า ปี ดีกรีแชมป์ ONE เอ็ม เอ็ม เอ World Grand Prix รุ่นอะตอมเวทหญิง หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ และผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของ ranking รุ่นนี้ จะขึ้นชิงแชมป์โลก ONE รุ่นอะตอมเวทหญิงเฉพาะกาล หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ในกติกาการต่อสู้แบบผสมผสาน เอ็ม เอ็ม เอ พบกับฮัมซอฮี นักสู้สาวมากประสบการณ์วัย สามสิบหก ปี จากเกาหลีใต้ผู้รั้งอันดับสองของ ranking คู่รองสมิลาซันเดย์นักชกสาววัยเพียง สิบแปด ปี จากสวีเดนขึ้นป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอเวทหญิง หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ ครั้งแรกกับผู้ท้าชิงตัวแม่ต่างรุ่น อาลิเซียเฮเลน ลอดิเกรส ราชินีมวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ วัย ยี่สิบห้า ปี ที่ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาลากเข็มขัดเส้นที่สอง อีกหนึ่งคู่รองเดนิเอลเคลลี่ นางฟ้าสายปล้ำจับล็อกวัย ยี่สิบเจ็ด ปี จากสหรัฐอเมริกาขึ้นดวลฝีมือกับเจสซ่าคาน นักกีฬาสาวเชื้อสายอเมริกันกัมพูชาวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เพื่อชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE ปล้ำจับล็อก รุ่นอะตอมเวท หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ เส้นแรกในประวัติศาสตร์ ONE รวมด้วยสาวนักสู้ชาวไทยวันเดอร์เกิร์ลกับบทพิสูจน์สุดหินกับสงจิงหนาน แชมป์โลก ONE เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นสตรอเวทหญิง หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์จากแดนมังกร โดยจะลงแข่งภายใต้กติกาพิเศษรุ่นสตรอเวทหญิง ซึ่งเป็นการยืนสู้ สาม ยก ยกละ สาม นาที โดยใช้แค่หมัดล้วนๆไม่มีเท้าเข่าและศอก และสวมนวมเปิดนิ้วขนาด สี่ ออนซ์ รวมด้วยรุ่งระวีศิษย์สองพี่น้องอาสาทำหน้าที่แทนสินสมุทรกินมี ที่ถอนตัวเนื่องจากอาการบาดเจ็บ เตรียมแลกหมัดสกัดอดีตผู้ท้าชิงอย่างดิมิทรีเมนชิคอฟ ในกติกามวยไทยรุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ และนักกีฬา ONE น้องใหม่แรมโบ้เล็ก เตรียมประเดิมสังเวียนระดับโลกกับอาซาเทนพาวในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์แฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้าชมศึก ONE Fight Night สิบสี่ ในสนามผ่านทาง Ticketmaster และติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ
Coming for me, hope you're ready for a demon.
Will, got fight, got pride, got reason. If you wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready.